วันนี้อ่างเก็บน้ำยางชุมมีปริมาณน้ำที่เก็บกักอยู่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็มีระบบส่งน้ำทั้งระบบ คลองส่งน้ำและระบบท่อส่งน้ำความยาวรวมทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ในข้อในข้อมูลบอกว่ามีพื้นที่ใช้ประโยชน์ สองพัน สองหมื่นสามร้อย ไร่นะครับ แต่ผมไม่เชื่อ สองหมื่นสามร้อย ไร่ตั้งแต่ก่อสร้างโครงการขึ้นมา และมีการต่อท่อไปเยอะแยะมากมาย แต่พื้นที่ชลประทานไม่เพิ่มขึ้น มันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการที่บางครั้งเราไม่ได้อัปเดตข้อมูล ผมเข้าไปในพื้นที่ชลประทานบางที่นะครับ ของอ่างเก็บน้ำคลองจักกะ พื้นที่เดิมที่อยู่ในข้อมูลก็คือ สี่พัน ไร่ตั้งแต่ก่อสร้างอ่าง แต่เราใช้ต่อท่อโน่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ และผมไปสำรวจล่าสุด ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไร่นะครับ พื้นที่ชลประทานเพิ่ม และผมก็กำลังดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ชลประทานเข้าไป และพื้นที่ชลประทานต่ออีกแผ่นครับ พื้นที่ชลประทานทั้งหมดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ไร่ ไม่ใช่แล้วครับ เพิ่มมากกว่านี้นะครับ และปริมาณการใช้น้ำทั้งหมด สองร้อยห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันยังมีน้ำเท่าเดิม แต่พื้นที่ชลประทานมากขึ้น และไม่เท่าเดิมตลอด เพราะว่าอ่างเก็บน้ำของเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ และของอ่างเก็บน้ำในยางชุมนะครับ มีพื้นที่ชลประทานทั้งหมด สองหมื่นสองร้อย ไร่ พื้นที่ชลประทานเกิดขึ้นได้อย่างไร พื้นที่ชลประทาน พื้นที่รับน้ำเกิดจากอะไร หลังจากที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเสร็จขึ้นแล้ว เราจะรู้ไหมว่าพื้นที่ชลประทานอยู่ตรงไหน เราวงพื้นที่เองได้โดยตลอดไหมว่าอยู่ยังไง พื้นที่ชลประทานคือพื้นที่ที่ส่งน้ำเข้าไปถึงกับชาวบ้านทุกๆพื้นที่ และการรวบรวมพื้นที่ ถ้าสมมุติว่าเกษตรกรใช้น้ำจากชลประทาน หนึ่งคนอาจจะมีหนึ่งแปลง สองแปลง สามแปลง หรือสี่ห้าคนอาจจะมีหนึ่งแปลง เรารวบรวมคนเหล่านั้นที่ใช้น้ำจากชลประทานเหล่านั้น มาเป็นเกษตรกรผู้ใช้น้ำ และในคลองส่งน้ำต่างๆ มันจะมีสายส่งน้ำเกิดขึ้น เรารวบรวมเกษตรกรที่ใช้น้ำจากสายคลองส่งน้ำต่างๆ รวมกันเป็นกลุ่มพื้นฐานการใช้น้ำชลประทาน และเมื่อรวบรวมกลุ่มพื้นฐานการใช้น้ำชลประทานจากหนึ่งกลุ่ม สองกลุ่ม สามกลุ่ม สี่กลุ่ม ห้ากลุ่ม เราเลือกหัวหน้ากลุ่มพื้นฐานต่างๆ มาพูดคุยกันว่าอ่างเก็บน้ำยางชุม เราจะบริหารจัดการอย่างไร อ่างเก็บน้ำยางชุมมีกลุ่มพื้นฐานอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ กว่ากลุ่มพื้นฐานนะครับ เราก็เรียกหัวหน้ากลุ่มพื้นฐานทั้ง ห้าสิบ กว่ากลุ่มพื้นฐานเข้ามาพูดคุยกันว่า ปัจจุบันเราใช้น้ำกันอย่างไร แล้วเราจะส่งน้ำกันอย่างไร ถ้าสมมุติว่าเราบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำโดยต่างคนต่างใช้ น้ำมีเยอะเท่าไหร่ก็ไม่พอ เกษตรกรที่อยู่ด้านท้ายๆ ด้าน สุดท้ายของระบบท่อหรือระบบคลองสามารถใช้น้ำได้ไหม มันใช้ไม่ได้ ทุกคนไม่สามารถใช้น้ำได้พร้อมกันหมดในช่วงเวลาเดียวกัน การบริหารจัดการน้ำชลประทานบางพื้นที่อาจจะมีการบริหารจัดการแบบล็อกเวร ผลัดกันใช้นะครับ และหลังจากที่หัวหน้ากลุ่มพื้นฐานต่างๆมาพูดคุยกันทั้งหมด เราจะจัดตั้งกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานของอ่างเก็บน้ำนั้นๆไว้ ซึ่งกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานของอ่างเก็บน้ำยางชุม ก็จะมีประธานกลุ่มของอ่างเก็บน้ำยางชุมอยู่ ซึ่งข้อมูลอันนี้นะครับ ผมยอมรับว่าตั้งแต่ที่ผมเข้ามาทำงานทั้งหมด ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเก่า รายชื่อที่อยู่ข้างบนนี้ บางคนอาจจะไม่อยู่แล้ว บางคนอาจจะย้าย บางคนอาจจะอยู่ในพื้นที่อื่น หรือบางคนอาจจะไม่สามารถทำงานได้แล้วนะครับ ผมกำลังดำเนินการที่จะเข้าไปพบกับกลุ่มพื้นฐานต่างๆทุกกลุ่มเพื่อ ดูข้อมูลใหม่ว่าปัจจุบันมีการใช้น้ำอยู่อย่างไร และกลุ่มบริหารการใช้น้ำของอ่างเก็บน้ำยางชุมจะเป็นคนกำหนดว่าเราจะใช้น้ำกันอย่างไรแบบรอบเวรหรือว่าแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่างไรก็ว่ากันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในส่วนของ น้ำ เกษตรกรผู้ใช้น้ำทุกคนแต่ละรายถ้าสมมุติว่าเป็นเกษตรกรรายเล็กรายน้อยจะมีพื้นที่ที่ใช้น้ำชลประทานอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราเข้ามาในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราจะเห็นว่าบางครั้งแปลงใหญ่ๆเยอะๆมัน ไม่มีการปลูกอะไรเลย มันเป็นพื้นที่ของนายทุน บางครั้งในการก่อสร้างของงานชลประทานที่ต่อระบบก่อสร้างไปเสร็จเรียบร้อยเราเปิดหัวจ่ายไว้ตามจุดต่างๆแล้วทั้งหมดเนี่ย บางครั้งจุดหัวจ่ายนั้นมันอยู่ในแปลงของพื้นที่นายทุนที่มีพื้นที่ อยู่ร้อยสองร้อยสามร้อยไร่ มันก็น่าจะมีปัญหาถ้าสมมุติว่าเขาใช้คนเดียว ใช้โดยไม่สนใจใครใช้โดยไม่แบ่งปันให้ใคร มันก็มีปัญหา และ จากการใช้คนเดียวแบบนี้หลังจากที่เราจะตั้งกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานขึ้นแล้วต่อไปของชลประทานก็จะมีการจัดตั้ง เอ็ม โอ ยู for เจ เอ็ม ซี ก็คือคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำทุกภาคส่วนเข้ามาดำเนินการอยู่ด้วยซึ่งคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำทุกภาคส่วนก็มีประปา มี เกษตรปศุสัตว์มีจังหวัดอะไรเข้ามาดูแลและก็เข้ามาที่จะปรึกษาหารือว่าเราจะบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำนี้อย่างไร น้ำในอ่างเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตร ประปาสามารถนำน้ำไปใช้ในการผลิตประปาได้ น้ำชลประทานเมื่อประกาศมาตราห้าแล้วก็สามารถที่จะประกาศมาตราแปดต่อ มาตราแปดคือการเก็บค่าน้ำชลประทาน การเก็บค่าน้ำชลประทานเก็บค่าน้ำชลประทานลูกปัดเม็ดละห้าสิบสตางค์ แต่ประปาไปเก็บเท่าไหร่ก็ไม่รู้ การส่งน้ำโดยระบบท่อ มันเป็นการส่งน้ำที่เป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะดี ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำได้มากที่สุด แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เอานำน้ำไปใช้ต่อ เช่น อบต.หรือหมู่บ้าน ต่อท่อจากชลประทานเลย ไปส่งให้กับชาวบ้านโดยตรงเลย โดยไม่บำบัดหรือโดยไม่ลงถังหรือไม่ลงบ่อหรือไม่ยกแทงขึ้นสูง น้ำชลประทานจำเป็นต้องใช้พร้อมกันทั้งหมด นั่นทำให้เกิดปัญหาทำให้น้ำบางครั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอ่างก็น้ำไม่ไหลทั่วถึงทุกพื้นที่ และสิ่งที่ผมทำในวันนี้คือ ผมจะเดินเข้าไปบอกเกษตรกรทุกคนว่า ผมชื่อนายธีรวิทย์ เงินเปีย บ้านเดิมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ผมมาทำงานที่นี่ เพื่อรับราชการ ถ้าอ่างเก็บน้ำนี้พื้นที่ชลประทานนี้ ถ้าทุกคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ไม่รักไม่บริหารจัดการ ผมก็ทำแบบช่วยๆไปเรื่อยๆ ผมก็รับเงินเดือนไปเรื่อยๆ ทุกอย่างมันก็จบ แต่ถ้าสมมุติว่าทุกคนรักที่จะบริหารจัดการและคิดว่าอ่างเก็บน้ำและน้ำเป็นของเกษตรกรทุกคนในพื้นที่ เรามาช่วยกันบริหารจัดการน้ำกันไหม น้ำทุกหยดเป็นของเรา ถ้าสมมุติว่าเราบริหารจัดการน้ำและดูแลน้ำอย่างดี งบประมาณที่ได้มาทั้งหมด เราก็ขอทราบหน่อยว่าเขาทำอะไรบ้าง ซ่อมอะไรบ้าง ถ้าสมมุติว่าระบบส่งน้ำของเราต่างๆ มีแนวที่จำเป็นต้องซ่อมที่ไหน ซ่อมอย่างไร คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำชลประทานก็สามารถลีดไปได้ตามหัวข้อเลย อันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะซ่อมอะไรบ้าง และหลังจากที่เราพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยว่าเราจะซ่อมอะไรบ้าง เขาก็คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำชลประทานจะนำหนังสือหรือใบเสนอให้กับสบในพื้นที่เพื่อนำเสนอแผนให้กับโครงการชลประทาน โครงการชลประทานก็จะนำเสนอแผนไปยังสำนักงานกรมต่อไปเพื่อบริหารจัดการและซ่อมตามลำดับ และหลังจากที่เขาได้รับข้อมูลแบบนี้เขาก็จะได้รู้ว่าอ่ะนี่อ่างเก็บน้ำเป็นของเราเลยเนี่ย เราจะสามารถซ่อมที่ไหนอย่างไรก็ได้ เราจะปรับปรุงต่อท่อไปที่ไหนอย่างไรก็ได้ ถ้าสมมุติว่าน้ำไปถึงการพิจารณาโครงการพิจารณาแล้วสามารถดำเนินการได้ต่อได้ เขาก็จะใช้น้ำได้อย่างเป็นผล อ่างเก็บน้ำที่ผมดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่างเก็บน้ำคลองจากา อ่างเก็บน้ำห้วยวังเต็น อ่างเก็บน้ำห้วยไทรงาม ทุกส่วนจะมีการบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วมด้วยกันอยู่ทั้งหมดนะครับ และเขาก็คิดว่าอ่างเก็บน้ำและน้ำชลประทานทั้งหมด ที่ผมดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาคิดว่า น่านน้ำของเราของพื้นที่เราสามารถที่จะดูแลบริหารจัดการได้อย่างเต็มที่ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำครับ ครบไหมครับ
ไม่ซื้อไอ้ด้านกันเลยได้ง่ายๆ